เอาไปต่อที่เชลซีกันหน่อยค่ะ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเตรียมให้รางวัลตบรางวัลพาเมอร์
โคพาเมอร์อ๋อโอ้แต่ค่าเหนื่อยเขาน้อยนะพอมารู้แล้ว
ใช่ ใช่พอมาดูค่าเหนื่อยงง
แต่ว่าอย่างตอนเซ็นมาเขายังไม่ได้เปรี้ยงขนาดนี้ไง
ก็จริง
นะ
นะคะ อันนี้เป็นรายงานจากเทเลกราฟนะคะรายงานว่าเชลซีเตรียมที่จะเพิ่มค่าแรงให้กับโคล พาลเมอร์ค่ะ หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างประทับใจนะแล้วก็หวังว่าพาลเมอร์จะอยู่กับสโมสรในระยะยาวด้วยนะคะพาลเมอร์เนี่ยอายุ 22 เซ็นไว้ 7 ปี คือเขาเซ็นยาวพ่วงออปชั่นอีก 1
ครับ
ค่าเหนื่อย 80,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เท่านั้นเอง ตอนที่ย้ายมานะคะ แล้วก็นี่คือเป็นถ้าเทียบแล้วเนี่ยเป็นกลุ่มนักเตะอังกฤษที่ได้ค่าเหนื่อยน้อยกว่าเพื่อนๆนะคะ ก็คือ นี่คือ 80,000 เนี่ยได้เป็น1 ใน 4 ของเงินของราฮิม สเตอร์ลิงอ่ะ
ตอนเซ็นเขาบอกโอ้โหนี่ค่าเหนื่อยสูงแล้วนะเด็กแค่นี้เอง
อายุน้อย
ช่วงนั้นเป็นดาวรุ่งของแมนซิตี้
ใช่
ใครจะคิดปีนึงอะ <laughs> เร็วมาก
ก็วันนั้น โอ้โห ขึ้นมาขนาดนี้แล้วแน่นอนเชลซีก็เลยเตรียมที่จะเหมือนแบบตบรางวัลให้นะคะ ก็เดี๋ยวจะเหมือนแบบว่า up ค่าเหนื่อยให้เพื่อตอบแทนกับความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ แล้วก็หวังว่าพาลเมอร์จะอยู่กับสโมสรไปแบบยาวๆ 10 ปีข้างหน้า แล้วก็น่าจะรักษาฟอร์มเก่งเอาไว้ได้
10 ปีเลยเหรอโอ้โหนี่เสียดายเลยนะ
<laughs>
แล้วดู attitude ดิเอนโซ ได้แชมป์ไม่มีปัญหาร้องเหยียดเชื้อชาติ โคพาเมอร์เป็นรองแชมป์วันเดียวเท่านั้นเข้ายิม โอ้โหเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองเลยนะ
ใช่ เดี๋ยวพาลเมอร์ก็น่าจะกลับมารายงานตัวในเดือนหน้าเลยนะคะ คืออย่างนี้นักเตะที่พวกเข้าชิงที่ 3 ของโคปาอเมริกา เข้าชิงชนะเลิศอะไรพวกนี้จะได้กลับมาอีกทีคือได้พัก 3 อาทิตย์อะ
ตามกฎ
ยาวเลยเพราะฉะนั้นนักเตะสโมสรคนไหนที่แข่งในโคปาอเมริกายูโรเข้าถึงรอบชิงชิงที่
ให้3 สัปดาห์
3 อะไรพวกนี้ก็คือจะได้กลับมาประมาณ 1 สัปดาห์ก่อนเปิดฤดูกาลเลยด้วยซ้ำมั้ง
ใช่ครับ
อย่างพวก pre-season อะไรอย่างเงี้ยก็แบบส่วนใหญ่จะไม่ได้ไปนะคะเอานี่
นี่เด็กผีนะครับเนี่ย
ส่วนอีกคนหนึ่งที่ค่าตัวลด ยังไม่มีใครซื้ออีวานโทนี่
ใครครับ
ตอนแรกๆอ่ะโอ้โห
โอ้นี่ลดแล้วเหรอ
นี่ลดแล้ว เขาบอกว่าล่าสุดเนี่ยลดราคาค่ะนี่จัดโปรโมชั่น
เหลือ50 ล้าน
mid-year sale
รอบแรกไอ้ที่100 ล้านเนี่ยถามว่าใครตั้งก่อน
เผื่อได้ไงเผื่อมีใครหน้ามืด เผื่อมีใครหน้ามืดปรากฏว่า ก็
คือหลังโดนแบนก็ไม่ลดราคานะตอนแรกใครจะซื้อ
ไม่ลด แล้วตอนนั้นเขามีคนเนี่ยแต่เอาจริงนะ
โอ้ 50 ล้าน
ก็ 50 ล้านก็
ยังเสี่ยงเลย
ยังแพงอยู่ดีแหละแต่ก่อนหน้านี้ตั้งไว้80 ล้าน
ครับ
80 ล้านปอนด์ตอนนี้พอแบบเริ่มเหมือน เงียบๆเนี่ยเบรนท์ฟอร์ดก็บอกว่า50 ล้านตั้งมาเรียกมาใครเสนอมา50 ล้านก็พร้อมคุยละ
50ล้านก็ขายแล้ว ทำไมคนโยงไปที่เชลซีอ๋อเป็นเพราะว่าไม่มีหน้าเป้า โอ้ยทีมนี้น่า พลาดไม่ได้เลยคืออาร์เซนอลนะ เพราะว่าเขาลอนดอนด้วยกันเนี่ย
ใช่แล้วเหมือน
เบรนท์ฟอร์ดก็ลอนดอน
อาร์เซนอลก็มีข่าวว่าสนใจนี่ก่อนหน้านี้ป่ะใช่ไหม
ใช่2ทีมเนี้ย
สองทีมเนี้ย
ไม่ต้องออกจากเมืองหลวงเลยไง
นะคะ
ครับ
ก็แต่คือด้วยอายุแหละ28อ่ะอย่างทีมอย่างเชลซีเคยสนใจแต่เขาก็รู้สึกว่า28โหเดี๋ยวนี้นักฟุตบอล
28 ที่
28 นี่ก็
เริ่มลังเลในการลงทุนแล้ว
มองว่าแบบ ยังไงแล้วเขาจะไปเล็งแบบ20 18 19 20อะไรเงี้ยมันลดลงไปเรื่อยๆแล้วนะ
แต่ฟอร์มจากยูโรผมว่าก็ไม่น่าจะขายยากนะ ก็เห็นอยู่ว่าโอ้โหเขาก็แน่เหมือนกัน
50 ล้าน คือต้องบอกแบบว่า ถ้าอยู่ในยุคพวกเราเนี่ย50 ล้านเมื่อก่อนมองแพงแพงเดี๋ยวนี้นะนักเตะ50
เออ
ล้านนี่คือก็เป็นราคาที่ซื้อได้อ่ะ
เออเป็นฟอร์ดจะยื้ออีกหน่อย
รอสักหน่อย
บวก add-on นะครับโอ้โหนี่ก็
นะคะ
ข่าวนี้เชื่อว่า2ทีมนี้แหละตาโตแน่นอน เพราะราคามันก็หล่นมาเป็นครึ่งหนึ่งเลยอะ
ใช่ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ในยูโรโชว์ฟอร์มได้ ดีแล้วกันดีผิดคาดก็คือกองเต้ แต่ว่ากองเต้เองเนี่ยเล่นอยู่ในซาอุดิอาระเบียล่าสุดมีข่าวว่าเวสต์แฮมสนใจที่จะดึงกองเต้กับพรีเมียร์ลีกค่ะ
โอ้โห
น่าสนใจเหมือนกันนะเพราะเขาก็คือตอนเขาไปเล่นให้ซาอุพวกเราก็ไม่ได้ตามดูว่าเขาเป็นยังไงฮะพอมาโผล่ในยูโรแล้วแบบ
33 ปี ก็ยังฟิตอยู่
ก็ยังฟิตอยู่อ่ะยังโหกี่ปอดอ่ะ
ฟิตเกิน33
ใช่แต่ทีนี้เนี่ย ค่าตัวเนี่ยไม่น่ามีปัญหาค่ะแต่ค่าเหนื่อยนี่สิค่าเหนื่อยเนี่ยกองเต้เนี่ยเขาบอกว่าตอนที่อยู่เชลซีได้ตั้ง 300,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์
โอ้โหจะเอาฐานเชลซีมาวัดเลยเหรอ
ก็ แต่ไปซาอุก็ไม่น่าเบานะหมายถึงค่าเหนื่อยอะถูกปะคือโอเคค่าตัวไปซื้อจากซาอุอาจจะซื้อมาแค่แบบ
ตอนนั้น อ๋อ
10-20 ล้าน แต่ไอ้ค่าเหนื่อยที่ตอนนี้เขารับจากซาอุเท่าไหร่
ไหนบอกโทรศัพท์ยังใช้มือถือยังใช้แตกๆเลย
แต่บ้านใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ย
ซีเรียส <laughs> มือถือหน้าจอแตกนะแต่บ้านคฤหาสน์
หน้าจอแตกอันนั้นมาเน่
แต่กองเต้ก็เป็นหนึ่งในนั้นไง
อ๋อเหรอ
ที่เขาแบบไอ้เนี่ยขับรถมีเนี่ย
เออ
ที่คนอื่นเขาขับซุปเปอร์คาร์กันหมดอ่ะ
เออ <laughs> ใช่เขา
แต่ว่าเรื่องค่าเหนื่อยไม่เกี่ยวนะ
ค่าเหนื่อยไม่เกี่ยว
เข้ากระเป๋าแฟน
แต่เราชอบเขานะกองเต้อะชอบ character แบบความขี้อายความอะไรอย่างงี้เขาอะ
โอ้โห
ใช่ ถึงบอกไงว่าไอ้ซื้อมาเนี่ย10-20 ล้านไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ค่าเหนื่อยที่จะเจรจากันเวสต์แฮมจ่ายไหวหรือเปล่า
ก็คือฐานเขาสูง
<laughs> คุณแกนฟาเตอร์บอกว่าคุณเอาอะไรมาวัดค่าเหนื่อยกองเต้ครับเพราะว่ากองเต้ไม่เคยเหนื่อย
เออ
จริง ต้องเรียก
ค่าวิ่งแล้วกัน
ค่าวิ่ง